ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
นะครับตอนนี้มาอยู่ที่การติดตั้งระบบหลังคากันร้อนนะครับที่ระยองนะครับวันนี้มาดูผลงานการทำงานของทีม Service Terrace Construction หรือว่าคณากรบ้านโฟมนั่นเองแล้วก็ทีมช่างที่ทำก็เป็นช่างทิศนะครับที่ทำเรื่องโฟมอยู่นะครับตอนนี้ช่างทิศก็ทำอยู่กับทีมงานของคณากรบ้านโฟมหรือ Service Terrace Construction นะครับสำหรับท่านที่ติดตามผมคงไลฟ์สดได้ไม่นานเพราะว่าอยู่ข้างบนนี้นะครับมันร้อนนะครับ <laughs> ร้อนร้อนมากนะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าที่มาไลฟ์สดกันตอนนี้คือเรื่องอะไรอย่างไรนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับหน้าจอก็จะมองไม่เห็นอ่า นี่นะครับนี่คือหลังคาเดิมที่เป็นเมทัลชีตแบบนี้นะครับไม่มีปัญหาเรื่องรั่วแต่มีปัญหาเรื่องร้อนนะครับวันนี้ก็เลยติดตั้งนะครับระบบ เอ่อ อี พี ดี ลงไป บนหลังคาเดิมนะครับวางแผ่น อี พี ดี บนหลังคาเดิมนะครับวางเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะครับหลังจากวาง อี พี ดี บนหลังคาเดิมเสร็จปั๊บนะครับก็เดี๋ยวก็จะมีเมทัลชีตมาปิดทับอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการ กันรั่วนะครับก็คือเป็นการวางแผ่น อี พี ดี เพื่อ เอ่อเป็นกันร้อนอยู่บนหลังคาเดิมนะครับที่เป็นหลังคาเมทัลชีตแบบนี้นะครับแล้วก็หลังจากวางแผ่น อี พี ดี เสร็จปุ๊บก็จะมีการยึด หลังคาลงไปอีกทีนะครับด้วย เมทัลชีตนะครับแล้วก็มีฝาครอบปิดนะครับฝาครอบนั้นก็จะมีฝาครอบกันรั่วยึดด้วย polymer อีกชั้นหนึ่งนะครับนี่คือส่วนหนึ่งของหน้างานที่นี่นะครับเผื่อใครที่ติดตามนะครับก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube ช่องช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานนะครับ นี่แหละครับสดสดร้อนร้อนๆกันบน หลังคาแบบนี้นะครับคงได้ไม่นานเพราะว่าหนึ่งถ้านานมากเดี๋ยวโทรศัพท์ก็จะ แฮงก์นะครับอันที่สองคือเจอปัญหาว่า แฮงก์เสร็จปุ๊บนะครับเดี๋ยวมันจะบันทึกไม่ได้นะครับแต่ว่าอากาศร้อนมากตอนนี้บ่ายกว่าๆนะครับผมก็มาอยู่บนนี้และข้างหลังผมนั่นก็คือช่างทิศนั่นเองนะครับขอบคุณทีมงาน Service Terrace Construction ขอบคุณเจ้าของบ้านนะครับที่นี่ที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับเราก็อยู่กันที่นี่ร้อนๆแบบนี้ร้อนเปรี้ยงปร้างแต่คลิปที่เรามีอยู่นั้นเราคงยังมีกันอยู่ต่อเนื่องกับช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานขอบคุณมากครับ
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ